กลับมาดูบรรยากาศในโรงเรียนที่บ้านเรากันหน่อยนะครับ เพราะว่าล่าสุดครับมีกรณีที่มีการนำภาพนักเรียนถูกตัดผมแล้วก็เก็บเงิน ห้าสิบ บาท มาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ ล่าสุดทางโรงเรียนชี้แจงแล้วนะครับว่าทำตามระเบียบที่กำหนดไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ของเด็กครับ จากกรณีที่มีการนำภาพนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งไม่ตัดผมมาโรงเรียนหลังเปิดเทอมประจำปีนี้ครับ
เพราะจากกฎของระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็ถูกตัดผมเมื่อช่วงสายของเมื่อวานครับ
มาเป็นระเบียบของโรงเรียน
พร้อมกับเขียนข้อความในทำนองว่ามีการเก็บเงินค่าตัดผมหัวละ
คือให้นักเรียนตัดผมทรงนักเรียน
ห้าสิบบาท ทำให้นักเรียนที่ไม่ตัดผมมาโรงเรียนเดือดร้อนครับ
ไม่ เรื่องการไว้ทรงผมของนักเรียน
ล่าสุดนางวลัยจิตเดชคำภูรองผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
การที่ให้ให้เราฟังแล้ว ตั้งแต่เราเข้ามาเรียน การไว้ผมยาวเขา
ว่าหลังจากโรงเรียนเปิดเทอมใหม่ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ว่าต้องยาวเท่าไหร่ด้านข้างกี่เซนด้านข้างกี่เซนแต่ไม่ได้เข้าใจเวลาคุณครู
เมื่อวันที่ สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาก็พบว่า
อบรมเราวันแรกที่เรามา
มีนักเรียนชายหลายคนไว้ผมยาวเกินระเบียบของโรงเรียนครับ จึงได้ประกาศให้นักเรียนที่ไว้ผมไม่ถูกระเบียบตามที่มีประกาศไว้ ก็คือนักเรียนชายจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ กรณีไว้ผมยาวด้านข้างและด้านหลังต้องยาวไม่เกินตีนผม ด้านหน้าและกลางศีรษะให้เป็นไปตามความเหมาะสมดูเรียบร้อยครับ โดยขอให้นักเรียนที่ไว้ผมยาวเกินที่กำหนดไปตัดผมมาให้ถูกระเบียบไม่เกินวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม มีนักเรียนบางคนยังไม่ตัดนะครับ ก็เลยไปติดต่อช่างตัดผมที่เป็นศิษย์เก่า มาอำนวยความสะดวกตัดผมนักเรียนถึงในโรงเรียนครับ
แล้วนักเรียนที่ผมยาวที่ไม่ถูกระเบียบก็โดนคุณครูประจำชั้นคัดเลือกออกมาเพื่อที่จะมาตัดผมให้ถูกระเบียบของทางโรงเรียนในวันนี้
คือช่างที่เขามาเนี่ยเขาก็คิดเงินค่าตัดหัวละ ห้าสิบ บาท จากเดิมที่จะเก็บหัวละ เจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับนักเรียนที่ทำผิดระเบียบและครูประจำชั้นส่งมาให้ตัดเนี่ยก็มี ห้าสิบแปด คน จากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม ครับ ด้านเด็กชายเอนามสมมุตินักเรียนที่นำเรื่องราวมาโพสต์ลง ทวิตเตอร์ ก็ได้เข้ามาพบกับคณะครู แล้วก็ชี้แจงว่าเป็นความเข้าใจผิดของตัวเองครับเพราะคิดว่าเป็นสิทธิ์ของนักเรียนที่จะไว้ทรงผมอะไรก็ได้โดยที่ไม่ได้อ่านระเบียบของโรงเรียนที่กำหนดไว้ แต่เมื่อได้รับคำชี้แจงจากครูก็เข้าใจครับ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในครั้งนี้ขึ้นมา ซึ่งหลังทราบความจริงก็ได้มีการลบโพสต์ไปแล้วครับ